สวัสดีครับพบกับโปรแกรมบอลวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 กับช่องจอวิเคราะห์บอลครับสถิติเมื่อวานนะครับให้ไป 3 ทีมนะครับรองพาเลซ รองเลสเตอร์และก็รองเบอร์ลี่ ปรากฏว่าเข้า 2 นะครับเลสเตอร์เบอร์ลี่กินเต็มส่วนพาเลซนั้นออกนำ 2-0 แต่พลาดท่าโดนเอเวอร์ตันพลิกแซง 3-2 ไม่งั้นนี่สเต็ป แตกกันรับเงินกันเต็มๆนะครับใครที่ตามวันนี้ก็มีมา 3 คู่เช่นกันเดี๋ยวเข้าไปชมในคลิปว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง คู่แรกเป็นโตริโน่ครับเปิดรังพบกับเอสโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่คู่นี้แข่งขันกันเวลา 01:45 น.วันนี้เอสโรม่าครับทีมเยือนมาต่อครึ่งลูกแต่ราคาน้ำนั้นสูงเหลือเกิน 2.04 แล้วก็สูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับเดี๋ยวเข้าไปดูสถิติข้างในครับ Head to Head ที่พบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านโรม่าชนะไปได้ 3 ครั้งและเป็นโตริโน่ครับชนะ 2 ครั้งคู่นี้พบกัน 5 นัดหลังสุดยิงเกิน 2.5 ไป 3 นัดและก็ยิงต่ำไป 2 นัดนะครับสถิติการกินเดิมพันเมื่อพบกันของ 2 ทีมนี้โรม่าครับชนะโตริโน่เพียงแค่ 2 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นโตริโน่ครับเก็บเงินเดิมพันได้มากกว่าถึง 3 ครั้ง มาดูสถิติของเจ้าบ้านโตริโน่กันบ้าง ชนะสเปเชียครับ2-1 เสมออตาลันตา4-4 ชนะเอมโปลี3-1 แพ้กับนาโปลี1-0 และชนะเวโรนาได้1-0 ทำให้ผลงาน 3 นัดชนะไป 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้ 1 ครั้งยิงเกิน 2.5 ไป 3 นัดแต่ 2 นัดที่ผ่านมาครับบอลจะออกต่ำนะครับชนะเพียงแค่ลูกเดียวส่วนการกินเดิมพันกินเต็มไป 3 ครั้งกินครึ่ง 1 ครั้งและเสียเต็มไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเก็บเงินเดิมพันได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านโตริโน ส่วนทางด้าน AS โรม่าของกุนซือมูรินโญ่เสมอเลสเตอร์ 1-1 เสมอโบโลญญา0-0 ชนะเลสเตอร์ 1-0 แพ้กับฟิออร์ 2-0 และนัดที่ผ่านมาเปิดรังเสมอเวเลเซีย 1-1 ทำให้ผลงาน 5 นัดชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ 3 ครั้งและแพ้ 1 ครั้งส่วนสกอร์นี่ยิงเกิน 2.5 ไม่มีเลยนะครับยิงต่ำทุกนัดกินเดิมพันกินเต็ม 1 ครั้งกินครึ่ง 1 ครั้งและเสียเต็ม 3 ครั้งถือว่าฟอร์มผลงานไม่ดีครับสำหรับโจเซ่ มูรินโญ่ ตารางคะแนนตอนนี้โตริโน่อยู่อันดับ 10 แข่ง 37 นัดชนะ 13 เสมอ 11 แพ้ 13 มีอยู่ 50 คะแนนถ้าวันนี้ชนะได้จะแซงเวโรนาขึ้นไปอยู่อันดับที่ 9 และจบด้วยอันดับที่ 9 ครับถือว่าผลงานดีส่วนโรม่าอยู่อันดับที่ 6 แข่ง 37 นัดชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 11 มีอยู่ 60 แต้ม ถ้าชนะได้วันนี้ครับจะแซงลาซิโอขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ชั่วคราวด้วยผลประตูได้เสียที่ดีกว่า และวันนี้ก็แพ้ไม่ได้ครับ ถ้าแพ้จะโดนอาตาลันตาและฟิออร์มีโอกาสแซงขึ้นมาทันที และพวกเขาจะหมดสิทธิ์ไปเล่นถ้วยฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ความพร้อมวันนี้ของโตริโนไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แต่ว่าถ้าชนะได้ก็จะมีผลงานจบที่เลขตัวเดียวก็ถือว่าน่าจะมีความภูมิใจมากกว่านะครับ ซึ่งจะมีแรงกระตุ้นอยู่นิดหน่อย วันนี้จะมาในระบบ 3-4-2-1 กองหน้าตัวเป้ายังเป็นอันเดรียเบลลติ กองกลางตัวรุก 2 ตัวคือโยซิปเบคาร่าและเดนิสปาเอต ส่วนความพร้อมของโชเซ่มูรินโญ่วันนี้ยังไม่มีเฮริกมาติคยาน นิโคโลซานิโอโล และเฟริกโอเฮเนกิยาน ส่วนระบบจะมาในระบบ 3-4-2-1 กองหน้าตัวเป้าใช้แทมมี่อับราฮัม กองกลางตัวรุก 2 ตัวใช้กาเลสเปเรสและลอเรนโซเปเยกินี ทัศนะวันนี้ครับโตริโนไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แต่ว่าก็ต้องเล่นเต็มที่ครับเพื่อแฟนบอลและผลงาน 5 นัดหลังสุดนี่ เล่นได้อย่างเหนียวแน่น แพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน เชื่อว่าโตริโนต้องทำผลงานได้ดีแน่นอน ส่วนวันนี้ทางด้านโรม่าครับอาจจะออกมาไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าตัวหลักครับต้องพักไว้มีนัดชิงในสัปดาห์หน้าในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกกับเฟเยนูร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทัศนวันนี้จอจอจึงชี้ให้เล่นบอลต่ำครับชัวร์แน่นอน และรองไปที่โตริโน ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้เป็นศึกลาลิกาสเปนลาโยบาเยกาโนครับพบกับเลวันเต้คู่นี้เจ้าบ้านลาโยบาเยกาโนต่อที่ครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูก เดี๋ยวมาดูสถิติข้างใน Head to Head 5 นัดหลังสุดครับชนะไปได้คนละ 2 ครั้งและเสมอ 1 ครั้ง โดยนัดที่ผ่านมาในเลกแรกเดือนตุลาคม เป็นเลวันเต้เปิดบ้านเสมอลาโยบายากาโนไปได้1-1 และผลงานครับ 5 นัดที่พบกันนี้ยิงเกิน 2.5 ไป 3 ครั้ง แต่ว่าดูจากสถิติแล้วนะครับ ถ้าเล่นบ้านใคร ทีมนั้นจะเหนียวแน่นแพ้ยากครับ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านราโยบายากาโนชนะบาซ่าได้นะครับ1-0 เสมอเรอัลโซซิดาด1-1 เสมอเกตาเฟ่0-0 แต่มาแพ้ให้กับวิยาเรอัลครับ1-5 และนัดที่ผ่านมาออกไปเยือนมายอร์กาแพ้ไป2-1 สถิติ 5 นัดหลังสุดยิงเกิน 2.5 ไปใน 2 นัดหลังสุด สถิติการกินเดิมพันกินเต็ม 2 ครั้งกินครึ่ง 1 ครั้งแต่ 2 นัดล่าสุดครับเสียเต็มและเสียครึ่ง ส่วนสถิติ 5 นัดหลังสุดของทางด้านเลวันเต้แพ้เซบีย่า2-3 เสมอวาเลนเซียได้1-1 ชนะเรอัลโซซิดัดครับ2-1 แพ้ให้กับเรอัลมาดริด6-0 และนัดที่ผ่านมาครับพลิกกลับมาเปิดบ้านชนะอาราเวสได้3-1 ทำให้ผลงาน5นัดนี้ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สถิติการยิงเกิน 2.5 มีถึง 4 ครั้งด้วยกันและเป็นการยิง 3 นัดติดสถิติการกินเดิมพันกินเต็ม 2 ครั้งกินครึ่ง 1 ครั้งและเสียเต็ม 2 ครั้ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 12 แข่ง 37 นัดชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 17 มีอยู่ 42 คะแนนถ้าชนะวันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับเพราะว่ามีลูกได้เสียน้อยกว่าวาเลนเซียส่วนทางด้านของเลวันเต้อยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ 19 พวกเขาตกชั้นเป็นแน่นอนแล้วนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 7 เสมอ 11 แพ้ 19 มี 32 คะแนนวันนี้เล่นให้จบเลขไปเท่านั้นเอง สถิติความพร้อมวันนี้ของราโย วายากาโน่ครับจะไม่มีกองหลังมาตินเมเกลันและอีซี่ปาลาซอนกองกลางตัวเก่งส่วนวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นแรนดี้เอนเตกากองกลางตัวรุก 3 ตัวคือมาริโอเฮอร์นันเดสออสการ์เตรโคและอันบาโรกาเซีย ส่วนความพร้อมของทางเลบานเต้ครับตัวเจ็บจะไม่มีคาร์ลอสแคกสโครรานมุสตาฟีและคอเก้เดฟรุตอสวันนี้จะมาระบบ 4-4-2 กองหน้า 2 ตัวใช้เอนิสบาดีและโรเกมาตรีส่วนกองกลาง 4 ตัวเป็นคันเตโรครับโคเซ่คันปัญญามิคาเอลมันซาและโคเซ่ลุยโมราเรส ทัศนะวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านราโย วาเยกาโนคงไม่เอาอะไรแล้วครับเพราะว่า4นัดหลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยคงเล่นให้จบเลขไว้เฉยแต่ทางด้านเลบันเต้ครับดูฟอร์มช่วงหลังๆน่าจะร้อนแรงนะครับแต่มาร้อนแรงช้าไปหน่อยและก็วันนี้คงจะโชว์ฟอร์มเต็มที่วาดลวดลายบนศึกลาลิกาสเปนให้แฟนๆชื่นใจวันนี้จึงขออยู่ทางเลบันเต้ครับเอาชนะราโย วาเยกาโนไปได้ คู่สุดท้ายครับเป็นบิ๊กแมตช์ของลาลิกาสเปนในวันนี้เป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสคู่นี้แข่งขันกันเวลา 2:00 นนะครับเรอัลมาดริดต่อครึ่งควบลูกครับราคาน้ำ 1.98 ส่วนสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนัดนี้จะมีสถิติยังไงเดี๋ยวเข้าไปฟังในคลิปครับ เฮดทูเฮดที่พบกันเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและเรอัลเบติสชนะเรอัลมาดริดไปได้ 1 ครั้งส่วนนัดที่ผ่านมาครับที่พบกันเดือนสิงหาคมในเลกแรกเรอัลมาดริดออกไปเยือนเบติสแล้วก็ชนะได้1-0 สถิติการยิง 5 นัดหลังสุดนะครับ 2 นัดหลังสุดนี้ยิงต่ำไปทั้ง 2 นัดโดยการเสมอ 0-0 และ0-1 ยิงเกิน 2.5 ไป 2 ครั้ง ส่วนสถิติ5นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะเอสปานยอล 4-0 ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 3-1 แพ้กับแอตเลติโกมาดริด 1-0 ถล่มเลวันเต้ 6-0 และนัดที่ผ่านมาครับออกไปเสมอกาดิซ 1-1 ทำให้ผลงาน 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครั้งสถิติการกินเดิมพันกินเดิมพันเต็มได้ 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้งและเสียครึ่ง 1 ครั้ง ถือว่าฟอร์มรักษาเดิมพันได้อย่างดีครับเรอัลมาดริด ส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสครับเสมอให้กับวาเลนเซีย 1-1 เสมอเกตาเฟ่ 0-0 แพ้บาร์เซโลนา 1-2 ชนะวาเลนเซีย 3-0 และนัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านชนะแกรนาดาได้ 2-0 ผลงาน 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครั้ง มีสถิติการกินเดิมพันครับกินเต็มไป 2 ครั้งล่าสุดที่ลงสนามเสมอ 1 ครั้งและแพ้ 2 ครั้ง ตารางคะแนนตอนนี้ครับเรอัลมาดริดได้แชมป์ไปแล้วแน่นอนโดยมีคะแนนทิ้งห่างครับบาร์เซโลนาอยู่ 12 แต้ม ส่วนเรอัลเบติสครับยังมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าถ้าชนะได้ ก็จะแซงขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ได้พื้นที่ไปเล่นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนะครับแต่ต้องลุ้นให้เซบีย่าแพ้ด้วยนะครับ ความพร้อมวันนี้ครับของทางด้านเรอัลมาดริดของกุนซืออันเชลอตติได้แชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว จะมีตัวเจ็บเพียงแค่คนเดียวคือเอเดนอาซาครับส่วนระบบจะมาในระบบใส่ 4-3-3 ครับกองหน้า 3 ตัวเป็นคาริมเบนเซม่าเวนิซิอุสจูเนียร์และโรดิโกส่วนกองกลาง 3 ตัวใช้โทนี่โคสลูก้าโมดริชและก็เอดูอาโดกามาแวงกา ทางด้านความพร้อมของเรอัลเบติสวันนี้จะไม่มีคาราดิโอบราโว มาตินมอนโตยา บิกตอร์กามาราซาส่วน ระบบจะมาในระบบ 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นบอคาเอกเกเซียสและกองกลางตัวรุก 3 ตัวใช้เซคิโอกานาเลส นาบิลเฟคี และก็ควนมี่ ทัศนะวันนี้ครับเรอัลมาดริด มีผู้เล่นครบเครื่องนะครับเกือบ 100% มีเพียงแค่เอเดนอาซาเท่านั้น และวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายของซีซั่นต้องทำให้ดีครับอย่างน้อยต้องไม่แพ้ให้กับแฟนๆได้ชื่นใจให้สมกับศักดิ์ศรีแชมป์และก็ผู้มาเยือนครับเรอัลเบติสผลงานดีไม่หยอกด้วยการคว้าชัยมา 2 นัดติดนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นและระบบของเรอัลมาดริดครับวันนี้ไม่น่าแพ้ให้กับ เรอัลเบติสครับ วันนี้ทัศนะจึงขอให้เล่นต่ำครับคู่นี้มั่นใจและก็ วางไปที่เรอัลมาดริดชนะได้ 1-0 จบกันไปแล้วทั้ง 3 คู่ครับ วันนี้มาดูสรุปกันหน่อย คู่แรกครับให้เล่นต่ำแล้วก็วางไปที่โตริโนคู่ที่ 2 ให้วางไปที่เลบันเต้ครับชนะไปได้ และคู่ที่ 3 ให้วางต่ำอีกเช่นเคยครับ และเล่นไปที่เรอัลมาดริดฉลองชัยให้กับแฟนๆในนัดสุดท้ายยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย วันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ